สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับปกติเช่นเคยนะครับในสอนหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับโอ้ยังว่าให้
อันนี้มาหน้าลุงกัญญาเบิ้ง
มาเกี่ยวหญ้าชูมือชูมือให้คุ้ยไอ้แบบที่ว่ามาเบิ่งเอ้า ก็เลยบอกหลานว่ามีขวยหนูด้วยเด้อเฒ่าเด้อ
อันนี้ตัวหูหลักมันพ่อลุง
หูหลักมันล่ะนี่
ไอ้เบิ้งหูหลักก็เลยครับ บอกหอยสลีเธอยังกะอยู่นี่เบิดเด้อครับเด้อ
หลักมัน พี่ทางมันตีละพี่
ป้าด
พูดหูแก้วมันตีนี่
อันนี้จะว่าหูใหญ่ดีครับ
นี่นะไม่ผู้ใดว่าท่านมีไม่มีอยู่
แล้วก็ ตามซอกตามซอยแมนเบิดเลยครับหูไปเต็มๆเลย อันนี้หูนี่เอากระปั่นเข้าไป
แม่นไปโลดเท้าเอ้ยเดี๋ยวสิตัดให้กินดอกเดี๋ยวสิยันมันหัก
ปึ๊บไปเลย <laughs> หายเลยครับ หนูตัวนี้ค่อนข้างตัวใหญ่ด้วยครับเด้อครับมือเข้าไปได้สบายเลยปึ๊บเข้าไปเลยเห็นบ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่
หูเสื่องๆนี่บ่
นั่นดิหูเทิงหูนั่นแหละหูเดียว
ไป
ฮะมองตะไคร่นั่น เทิง
สองหูเสื่องแล้วก่อน
นั่นแหละหูนั่นแหละก้นหมดเลย นี่ครับหูนี่คือหูบนครับ
นี่ช้าหน่อยนี่แกงได้สิได้เจ้าสิได้กินได้นี่ช้าหน่อยเอาเข้าไปล้มเจ็บต้นเลย
เบิ้งแลนจนเงาเลย อันนี้คือ หนูที่อยู่ในหน้าลุงกัญญานะครับเด้อหน้านี่หน้าใกล้บ้านครับ กำลังเดี๋ยวมาเห็น
จ้าอยู่เลยนี่
อะไรพร้อมยัง
เอา ไอ้เกี้ยง
เนี่ยพอเวลาเตรียมเครื่องก่อน
เติมน้ำมันเลยเด้อ
<laughs> มากันมารอลุ้นเบิ่งครับว่าสิออก ตามที่เขาขาดบอถ้าออกมาอ่อนว่าเขาได้เห็นตัวใหญ่ๆงามเลยเพราะว่าหูมันใหญ่แห้งนะครับเด้อหูมันใหญ่แห้งแต่ตีหาหนูมาตัวนี้หูใหญ่แห้งเลยครับ
เพราะว่า มันบ่เคยมาอยู่
ขันมันออกมาตัวหน่อยพี่น้องสิว่าให้ฟังกับตัวหน่อยมันหนูตัวมันโคตรหูใหญ่
นี่กำลังเห็น
<laughs> มันนะโบด
มันโคตรหูใหญ่
ยังว่าบ่เคยเห็นมันขวด
ว่ามือคนอ่อนกลางกระปั่นพึบเข้าไปทีเดียวได้เลยครับ
มาห้วยผู้ใดเรายัง เอียงนี่ไปตัดหญ้าอยู่เงยมาเอาหนูมาอยู่นี่ตัวนี้
<laughs> กดใหม่ๆเลย
ขวดใหม่ๆเลย
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเราหลุนหู้ไม้นี่ครับ เป็นน้องพยายามแนมเบิงโซนนี้นะครับเด้อ
เฮ็ดง่ายๆบ่ได้ทางพี่น้อง
นี่แหละโซนนี้ ถ้าโดด
ว่าลูกกันย่าปลูกหญ้าไว้มาขวดพอดีเลยเฮ็ดง่ายๆ
มาเกิดได้หมองหยา
มาเกิด
ถ้ากระโดดออกก็น่าจะออกลงต่ำนี่ครับน่าจะโดดลงน้ำแต่ตอนนี้ใส่ตะข่ายอ้อมไปแล้วล่ะ ใหญ่แห้งนะครับเด้อเป็นหุ้ยหน่อยเด้
มันกำลังขวดซ้ำไหนบ่แม่นว่ามันสิเอา
โอ้ ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง
ระวังเด้อระวังเด้อ
เบิ่งแต่ละหูแต่ละหู
กันน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วเอาเลยเด้อนี่
ออกหูอ่อนนี่ละนี่มันต่ำนี่
มันสิแล่นบ่ทันพุ่น
ออกหูอ่อนนี่แหละ ไอ้มาท่านมาบ่น่ะ
พอโอนยืนตีมุมแม่เด้อ
วันนี้สิแลนของตะไคร่ได้เลยหูอยู่ แต่อุ่นต้องขาดบังในหูนี่หนึ่งสองหนึ่งหูโอ้ยครับสามหูตัวนี้
บ่ทันมาได้เกียบน้ำ
น่า
ยังว่าน้ำบ่ทันมา
ไอ้มาเหรอ
มันมาอยู่หันมันเข้าไป
นั่น
ออกแล้ว
ออกแล้ว
ไม่ได้กอกน้ำนั่น ไม่ได้เบิ่งเลย
ยังมันเสนียนเครื่องซื่อๆมึงออกแล้วทั้งนี้
เป็นหนู รุ่น2-3 นิ้วหนึ่ง
คุณสาว
รุ่นสาวๆครับ อันนี้นี่แค่เสียงเครื่องซื้อครับออกแล้ว
ได้ยินเสียงเครื่อง
โอ้
ออกแล้ว
ไอ้พอเวลาไปเบิ่งเครื่องครับน้ำผมมา อ่อนพลาดแล้วยื่นผิดมองแล้วนี่ หนูจะออกคุณ ฮะ หกกระโหลกลอย ครับได้ยินเสียงเครื่องก็ซื้อครับออกเลยครับ
มันจะเอาเชือกมันของพูดเขามากินเนี่ยมันเอามาได้เป็นผัก
เดี๋ยวอ่อนยื่นมองได้ดีเนาะ
มันมีแล้วมันเอาไว้อีก
คะแนนมาแล้วตัวนี้นี่นี่
เอาเลย
นั่นสอง
สอง
สองแล้วพอจับเอาเลยก็ได้
จับเลย
จับเอาคอน เอามูได้ สองแล้วครับพี่น้องครับไม่ได้กรองน้ำครับมาแล้ว
มาจากทางนี้ก็บ่
ตอนนี้น้ำมาตั้นมานะครับได้พอเวลาไปเบิ่งสายแต่หนูออกกันไปเรื่อยๆมา
เดี๋ยวก็ออกมาอีกเด้อ
สอง
ผมจะไม่ข้าวโพดพ่อลุงมา
โอเคอ่อนยื่นอยู่มองนี่แหละอ่อนหูตำแหน่งเหรอบัดนี้
นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่ไม่ได้ข้าวโพดพ่อลุงมากิน
ไอ้โอ้ น้ำมาท่านในเขาหูพ่อหยดเลยครับ เมื่อกี้เลียนพามาแต่หูใกล้นะครับเด้ออุ่นเห็นแต่มาจากโซนๆกลางๆครับ หมูมาจากโซนบ่แม่นแถวนี้ดอกเห็นแต่แลนดิ่งมาเลยครับ ใส่เดียวกันเลยอ่อนว่าใส่นี่มีสิบโตขึ้นครับรุ่นนี้ เพราะว่ามันเป็นใส่หนูคั่ว แต่เบิ่งว่าสิได้ยกคั่วบ่ครับ
เขาเต็มแล้วหูใหญ่เต็มแล้วเด้อ
น้ำขึ้นแล้วครับโอ้เด่น หูลักที่โอนทายเทแรกครับน้ำเต็มแล้ว อันนี้ไปตั้งหูแป้วครับ แต่อาจหูพวกนี้บ่ได้ก็มันก็บ่เต็มโอ้มันขึ้นไปเรื่อยเด้นั่นซับไปเรื่อย ห้างปวก
เดี๋ยวก่อน
หัวนี่ก็หัวขึ้น
อยู่ตั้มเขา
น้ำบ่ทันถึงหูบนเลยครับ บ่แม่นเนาะ บ่ถึงหูบนเลยบ่อาบน้ำบ่ได้ มาอาดหูนี่ถ่าเลยมาเอานะ หูต่อไปหูนี่แหละหล่นเลย โอ้ โอ้หล่นมาเป็นหูแล้วครับนี่
โอ้
อันนี้ก็แม่นอันแม่ก็แม่นบ่นี่
เต็มแล้วแม่นเบิด
สองเลย
นั่น
นั่นบ่ได้เบิ่งอีกแล้วฮะได้แล้วบ่ ซ้ำเก่าเลยบ่ ตัวใหญ่ โอ้ยออกมาตั้งพี่โอ้ครับเป็นตัวใหญ่เลย <laughs> ดึงหางไปเลย ลอย เอาเลยเอาเลย เอาเลย บอกรถ ปาดออกหูบนครับพี่น้องครับบ่ได้เห็นเลย ดึงหางเลยพี่น้องเหยียบหัวดึงหางเลยเหยียบหัวนี่ตะไคร้ดึงหางเลย ทกหาง ไหนว่าเบิ่งงามปานไหนตัวนี้ โอนมาโอนล่อเบิ่งแต่แถวๆนี่ นี่หนูตัวนี้หนูแต่ลูกหนู ทางใต้ทางใต้ มานี่
เฮ้ยมันจะรุ่นกี่
มาตียังสั้นๆ
นา รุ่นมันออกมา
นี่ครับตัวใหญ่ครับ ไงเลยไฮตัวนี้ไงเลย ตอนนี้หนูเริ่มทยอยออกแล้วครับนี่
ครับเด้อนี่เด้อ
นี่ครับเบิ้ง มีใส่บ่เอาลุงใส่บ่ เอาใส่ไปใส่ตัวเก่ามันเลียนได้นี่
เอาเพียง
บ่ได้มีกระสอบใส่บ่
เดี๋ยวไปเอาเพียงก่อนปิด โยนน้ำไปก่อน โยนน้ำไปก่อนเอาเพียงก่อน
โอ้โหครับหนูออกแบบจังซี่เลย มันเห็นตะไคร่ไหมตรงไหนตะไคร่ไหมก็ทำบ่ทัน หนูออกจังซี่ นี่ครับออกตัวนี้2-3ตัวเหรอ คือได้ตัวข้างบนอ่อนบ่ได้ทันครับ
ตอนนี้สิออกข้างบนไปอยู่ข้างบนขาพี่
มันออกมาโซนนี่ล่ะนี่ออกมาเล่นหมองนี่บ่สุดโตเลย
มีหูอยู่
มันถือใหม่ไว้เลยวะเปี้ยเลยวะ
มันต้องมีหูอยู่แถวนั้นมันจะออก
มันบอกโอนพาไปเบิ่งหูน้ำออกบัดนี้ก็ หนูออกตั้งบีผ่านเลย
นี่หูมันแล้วนี่
ฮะ ออกจากหูนั่นบ่ <laughs> นั่นตียังวะมันมาแต่ไสยังวะ
เปิดให้มันออก
นั่นครับเขากำลังเห็นหูหนึ่งนะครับเด้อนั่นอยู่บางหันครับนี่ เขาบ่เห็นกันบ่ได้แนมกันไว้
เปิดให้มันออกเต็มที่รถ
นี่แหละ
นี่หูออก โอ้ยหนัก
โอ้จงเงานี่ครับหูออกครับนี่
ทั้งก้นนะ
ทางนี้ลอยออกครับคนทางพูดเนี่ย
แนมทางหลังเนี่ย
เห็นไหมครับนี่หูเงาเลย
คนเบิ่งเลย
ออกแต่หูนี่เบิดทุกโตเลยครับ เพราะว่าอยู่มาแลมาจากส้นนี่ เลยผาดกันเลย
โอ้ยหนัก
อันนี้คือหูสูงที่สุด
อยู่ไกลหมอง
ในโต๊ะเหรอพ่อลุงสี่บ่ สี่บ่ สี่บ่ สี่โต๊ะ ตอนนี้ได้สี่แล้วครับ
เขียนแดกเขา เขียนแดกเขา ว้า ดังหยังล่ะเกียบไปเบิดพอก่อนพอก่อน น่ะ
นี่ทะลุออกมาพี่เราหูนี่เฮ้อ อุดบ่ได้เลยครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ฮะนั่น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 ตัวนึงเดี๋ยวยืดลาดอยู่เลย นี่ เอาลุงนี่ <laughs> รุ่นนี้สิหลายครับโอนว่ามี10โตให้เห็นแน่ๆ ดึงหางครับ ตัวที่หาครับ ตัวที่หาเลย เดี๋ยวโอสิพาไปแลนมั่งสิละ ออกจากหัวผม
ออกจากหูตก
ดูว่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยว อ้าว เดี๋ยวยืดรัดไปแบงสี่ ฮะ
บอกเข้ากูตีแง่หมด
มันอุ่นน้ำหูนี่บ่ได้เลยนี่
อ๋อน้ำมา
ออกทำเก่าเลยเลยนี่ อุ่นน้ำบ่ได้ หนูสิหลายตัวครับถ้าอุ่นน้ำบ่ได้มันก็เฮาก็เห็นหยังบ่ได้เลย
ทางมันมันออกดีใจแห้ง
เป็นหนูสุดหนูคั่วนะครับเด้อสุดนี่ คันเฮาพอหนูคั่วเฮาสิเป็นหม่องที่เด็ดเลยครับ ถือได้ว่าเป็นแจ็คพอตเลยเฮาบ่แม่นว่าเอาหนูไล่หนูตัวเดียวคือสุดเทื่อ อันนั้นมันเป็นหนูสาวหนูโสด แต่นี่เป็นหนูคั่วเลย
นี่มาแท่งหู้นี่แล้วก็มันแบกขึ้นเทิงของหู้สิ เอาน้ำแท่งหู้นี่
เต็มมาละ บ่ดอก แต่ว่าหูนี่บ่แม่นครับบ่แม่นหูหนู
หู้เทิงนะ
เอาตะข่ายห่มไว้อย่างดี
เอาโยนไปนี่เลย
หลอบเก็บตกบ่นี่
เดี๋ยวตกมันไปออกหู้เทิงนู่นกัน แง่หู้ไตขึ้นหู้เทิงลง
แต่ถ้าบ่ทันได้ติดเครื่อง <laughs> บ่ทันได้กรองน้ำมันแล่นออกแล่นออกเลย
แต่ว่าคันคนเสนียนปึ๊บมันออก
ตกใจครับ
เขาไปได้หูพูดเขาสิเปิดหูอยู่เอาทีละหูเลย
ตอนนี้กรองน้ำไหลเท่านั้นครับน่าสิได้เบิดละเปอร์เซ็นต์ออกก็มีน้อยแล้วล่ะ
ไอ้เกียมันใต้ เอา
เป็นรอบเก็บตกซื่อๆ
ลองเก็บตกปล่อยเลย
ไหลน้ำปกติ
ไหลหูโป้งเลยไหลหูโป้งเลย
เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวมาสรุปเบิ่งผลงานเฮาครับนี่ เป็นหนูคั่วนะครับเด้อตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับแล้วก็ตัวรุ่นกลางๆสาวๆนี่
โอ้รุ่นกำลังแต่ว่าเป็น
4ตัว 4ตัวครับ
สี่ตัว
เดี๋ยวผ่านแล้วเฮ็
งาม เอ
ดบ่ยากได้เฮ็ดง่ายเลย
้ย
แต่รุ่นนี้ออมแซ่บๆได้ครับว่าเคยเอามาได้หลายเทื่อแล้วรุ่นนี้ กระดูกมันอ่อน เบิ่งเด้อไฟไปแต่สิมันแห้งยังว่ามันเห็นมันแห้งมาเลยเด้อ นี่เห็นบ่ไปเดียวเบิดเลย
ว่าอย่างมันแห้ง
<laughs> นี่มันแล่นผ่าน้ำมา
หน้ามามันเปียกทั่ว
กระดูกรถหาง หัว จีเลย มาตัวไหนเลยเป็นขั้ว
ในปีนี้ยังมีของง่ายอยู่
นะครับไฟแลนผ่านซื้อครับแห้งเลย
ฮ้อน
อันนี้เสียวก้อยครับตัวนี้
ย่างฮ้อนๆเลยพี่น้อง
เป็นก้อยสุก ปกติย่างก็ซื้อมันก็แซ่บแล้ว ปกติย่างซื้อมันก็แซ่บแล้วมาผักใส่เครื่องอีกก้อยแซ่บกว่าเก่าอีก หนังกรอบเลย
ย่างจนกรอบ
คู่กันเหรอครับเมนูสองเมนูนี้ ก้อยกับออมครับ
หนูตำรามันที่เหรอครับ
ตำรามันครับกับป้ากะ
อาหาร ออมกับปอน
แต่เรื่องอื่น
ก่อยกับออม
ก็บ่เป็นตะกิน หมูนี่มันจะทำที่ใช่ไหม
อยากอยู่ครับอยากขัวอยู่ อยากขัวอยากผัดอยู่
หัวอยู่จะเฮ็ดเมนูใหม่อยู่อันแบบอันแกงพริกแกงหยังจังนะ
ตอนนี้เพิ่นใส่ใบดันคาลงไปแล้วครับ
อะไรมาพอสมควรอยู่ดอกมันถึงว่ามัน พี่น้องข้างนอกที่ไรพอใหญ่ไม่ใหญ่มาขาเนาะ
เราจะมีงาน
เอิ้นมาเบิดทุกคนเนาะ
เสียงสาดเสียงเขียงป๊อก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 
ว่าแต่สิตักบาทเฮียนถูกแล้ว ว่าแต่สิมีงานผูกแขนในยังหุ่นที
ได้มากพี่น้องมาถามเลยแล้ว
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอขึ้นเป็นเมนูนะครับเด้อมื้อนี้ได้2เมนูครับคือเก่าแล้วครับพี่น้องเมนูก้อยกับเมนูอ่อมนั่นแหละ
ราคาผูกเฮียนหัวใหญ่ยังราคาน้อย
คนนี้คนเลย มันจะเป็นนางกันครบ
แซ่บมือมาไปหาไม่อีกสองมาไปหาอีก
เอานะครับตอนนี้แตงพาต้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมากินเขาเลยเขาเที่ยงแล้วเดี๋ยวนี้
ว่าพอแซ่บไม่จากมือเพราะมันอยู่รถเนี่ย
นี่ยังมีแต่มือเสียบ
จะมือแซ่บก็บริงดนี่ละ
ไม่บ่ได้งดเดียว เอาเลยลงมือเลย
เอาไปแล้ว
งานเพิ่นกันสิไปกินข้าวอยู่ไปว่าเราโตเพิ่นสิไปฮอดปีใหม่
เขายังไม่ได้คิดหรอก
อ่ะ นี่ครับ แสบไหมกันนะ
เฮ้ยบ่ได้ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวคุณยางไปเอาแก้วเอาสน
ของมันอยู่นี่แต่ของเฮ็ดไปก็กินไปว่างไป
เป็นคนเล่นเหลาอยู่เลย เราไปได้หนูเขาดิ
เนี่ยบางผลมาเนี่ยนะบางผลมาเนี่ยนะมือ
เดี๋ยวไปดอกบอกจะมือ
เนี่ยปุ่นบางผลมาเนี่ย
เนี่ยเราไปกินในป่าเลยไรน้องวัน
มันนั่งเฟกไม่กอง
บอกพ่อแหละคอยทาย
เอาเลยเอาสุดท้าย
เอาที่นี่
อ่ำเรื่อง
ผมมาเลย
แล้วอ้ำปากเราจะอ่ำเอาเดียว
สุดท้าย สุดท้ายหายคนละตัวนี้เนาะ นี่จะยำสุดท้าย
เนี่ยสุดท้ายบ่สุดท้ายครับ
กินก่อนเลย
เป็นจะไหน แบบบ่
คือเก่าเว้ย
แซ่บคือเก่าบ่
คือเก่าแต่ว่าที่บ่ไปหาก็ดิ
อีหยังคือเก่ามันตรงไหน
อันมันแซ่บคือเก่าหนูนั่น
แซ่บคือเก่า
ว่ามันชัดเจนของมันเลย
แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ยาเผากินเร็วเลยได้เขาหนึ่งเก่าอยู่
หาง่ายกูเก่า
หาง่ายกว่าเก่า ว่าแต่พอลุงสิว่าโอ้ยกินคนเดียวบ่แม่นพอลุงน่ะจอบจดมันไปทางไหนหนูตัวนี้ยังว่าอยู่
ใส่บ่ม มันมาถึงคือยังมาอื่นตัว
พอลุงนี่ บอกเคยไปใส่บ่วง ไม่ใส่จังบอก บ่เคยใส่
ตัวเวลาเอาหนูทางนั้นอยู่บนห้องไว้มันเราจะบ้ากับลูกเคยเป็นหนู แม่ขนาดหนูยังสิเป้าแต่กับลูกเคย
เออนั่นนะ
มันที่สูง
โอ้ย
บ่พูด พูดสา พูดสามาที่ถาวร
ยังเจ็บแต่ผมฝากผมกับ
พูดสามาที่ถาวร
เลี้ยวไปก็เลี้ยวไป
พูดหน่อยนี่นะถ่วงบ่
มือมันต้องไปใกล้
มันหลายอยู่
น้องมันจะมันหนา
แล้วนะ
มือมันต้องไปใกล้ โอ้ย
นายกินเขา
ปาก
นายเขาได้ยายเอ้ย
ปากทางเนี่ย
ครับ
เขาไปวุ่นนาน
เอาเด้อ
แรงไหลลง
มันแรงหลอดทอหนาเนี่ย ไล่
มันบ่อืดดอกกันนะจ๊ะ
นั่งซ่อมแล้วก็เอาดังไปลัดไว้ก็ไล่ลง
กดเอาเด้อยังอยู่ไหน
น่าคงสีบ่
ยังอยู่ไหน
มันบ่มีบ่กินคำมีช่วงเลย
มันเด้าน่ะ
เป็นมือใหม่
ไอ้มือจีก็มาบ่ได้
หยัง
เนี่ยก็เด้า
ก้อยก็ยังอยู่ไหน
เฮาเรียนหาฮอดบ่ได้สิกินมันบ่มีสิเขาไปเอาหมดแดง
บ่ได้เก็บมาแต่ปลาดิ
เราก็เด้า
บ่มี
มันแก่บ่ได้บ่ยอมมา
พูดมาไหน
เขาก็หามก็มี
ก็พูดกูก็เล่าเนี่ย
โอ้ยยอ
นี่พวกตำราก็มี
บ่โอ้ยผมพูด
น้ำก็แล้ว
ยังผมว่าเบิ่งอยู่ตัวเนาะกินมาจากอาทิตย์เดียว
นี่มันบ่ปรุงบ่
กระเด้า นี่กูลงที่ร้านนี่
มีจะไปแก่
บ่นี่เสียงหมูก้อนนั่นรอเสียงหมูก้อนนั่น
ข่อยรอเบิ่งแล้วบ่มี
ต้นหน่อยเกิน
ข่อยรอเบิ่งเกิดเนื้อข่อยรอเบิ่งแต่มื้อชื่นนี่นี่ข่อยรอฮอดจมย่องบุญ ข่อยไปเอาผู้ไอ้โกขาไปที่จิตพุ่นใดซุมื้อน่ะ